สวัสดีค่ะ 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 <laughs> สวัสดีค่ะ topic วันนี้นะคะ ดวงเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวทั้ง 4 ธาตุ 12 ราศี 7 วันเกิดนะคะ สวัสดีคุณฟิวเจอร์นะคะ สวัสดีคุณเตชินี สวัสดีคุณกนกขวัญ กนกวันนะ คุณสวัสดีคุณนินะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ สวัสดีคุณรอคอย คุณมะยม สวัสดีคุณแป๋ว คุณแป้ว คุณชัยมงคลนะคะ คุณหนูไม้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุภาพร คุณกุ้งเพชรนะคะ คุณพัทรานิตนะคะ คุณนงนภัส คุณพัทรธนกิจ คุณเธอคือบทเรียนของชีวิต คุณต้าวหนอนชาเขียว คุณนุช คุณบี คุณเชน คุณสาวกาลสินธุ์ คุณราเหรอ คุณกรณ์ คุณหน่อย คุณน้อย คุณลภัสนัน คุณดา คุณอารีสา นะคะ คุณเอก คุณเอล่า คุณกฎชพร คุณเพนนะคะ คุณแซมเนาะ โอเค คุณทูเดย์ คุณอ้อย คุณอุอุนะคะ คุณเอก คุณครูเกียว ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ คุณมะยม โอ้ยแชร์ให้แล้ว น่ารักที่สุด คุณมะยมนะ สวัสดีคุณสปอยนะ คุณหนูไม้ สวัสดีค่ะ คุณพนัดดานะคะ คุณอาริสานะ คุณเอลล่า คุณการแชร์แล้วขอบคุณนะคะ คุณบุญเกิด สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เริ่มเลยละกันนะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงเดือนสิงหาคม 2566 ของคนที่เกิดทั้ง 12 ราศี 7 วันเกิดนะคะ 4 ธาตุนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่มดนะคะ คุณอิงนะ เริ่มเลยละกันนะคะ เริ่มต้นชาวธาตุแรกก็คือชาวธาตุไฟนะ เมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดในวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เลือดนะ กรุ๊ปโอนะ อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ยนะ ใครอยู่ใน scope นี้ไหนขอเสียงหน่อยสิ <laughs> ขอเสียงไม่ได้สิเนาะ ขอหัวใจหน่อยสิ ไหนแสดงตัวหน่อย เมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันเสาร์อาทิตย์ และคนที่เลือดกรุ๊ปโอนะคะ อยู่นะ อยู่นะ โอเค เราจะเริ่มเลยนะคะ ขอ1แชร์ได้ไหมเอ่ย ขอ1แชร์ ชาวธาตุไฟมาแล้วนะ ชาวธาตุไฟ ขอ1แชร์นะคะ ธาตุไฟมาแล้ว ธาตุไฟมาแล้วนะคะ ธาตุไฟกรุ๊ปโอ โอเคนะ มาดูกันว่าสิงหาคม 2566 ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันเสาร์อาทิตย์ และเลือดกรุ๊ปโอจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค เริ่มเลยละกันนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนที่เกิดเสาร์อาทิตย์ และเลือดกรุ๊ปโอนะคะ สิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห ใบแรก เดือนสิงหาคมต้องบอกเลยนะชาวธาตุไฟดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไกลได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนนะ หรือใครที่หวังในเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์ต้องบอกเลยมีโอกาสได้ นะดูจากพลังงานตรงนี้โชคดีโชคดีนะสำหรับชาวธาตุไฟขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรว้าว สิงหาคมจะมาพร้อมทางเลือกนะชาวธาตุไฟนะดูเหมือนชีวิตของคุณจะมีช้อยส์มีทางเลือกเข้ามามากมายทั้งในเรื่องของการงานที่อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้เลือกนะเรื่องของการเงินธุรกิจที่มีลูกค้าลูกหามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำนะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยดูเหมือนจะมีช้อยส์มีทางเลือกอะไรบางอย่างนะคะ นะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะมีคนมาหยิบยื่นเสนอนะข้อเสนอดีๆให้กับคุณเยอะแยะมากมายเลยนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักนิดค่ะชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูคนเกิดเสาร์อาทิตย์และเลือดกรุ๊ปโอจะเป็นอย่างไรในสิงหาคมนี้โอ้โหโอ้โห กัลยาณมิตรดีนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนจากคนรอบข้างจะหยิบจะจับจะทำอะไรต้องบอกเลยมีกัลยาณมิตรนะที่ดีคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือให้ทุกสถานการณ์ ดูจากพลังงานตรงนี้นะขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอีกสัก2ใบแล้วกันดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห ชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกให้เป็นนก <laughs> ชี้นกให้เป็นนกชี้นกให้เป็นไม้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสิงหาคมนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคนที่เกิดเสาร์อาทิตย์และเลือดกรุ๊ปโอจะเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสมีอำนาจ ในตัวเองสูงนะไม่ว่าจะสั่งการจะสั่งสิ่งใดนะหรือปรารถนาสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนาชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกอยากได้สิ่งใดมีโอกาสได้สิ่งนั้น นะสุดท้ายพลังงานสุดท้ายของชาวธาตุไฟหน่อยค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณอ๋อ ชีวิตติดดาว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตจะติดดาวติดแต้มดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตขึ้นมานะชาวธาตุไฟสรุปอีกทีนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดเสาร์อาทิตย์และเลือดกรุ๊ปโอสิงหาคมนี้ต้องบอกเลยชีวิตดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์คิดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมดังใจปรารถนาการงานตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยศติดดาวนะคะ หรือว่าใครหวังงานมีโอกาสได้งานมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตหวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ก็มีโอกาสได้นะถ้าทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาเป็นจำนวนมากมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลากหลายรอบด้านมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุนช่วยเหลือ support นะหวังบ้านได้บ้านหวังรถได้รถนะคิดหวังสิ่งใดนะ อยากจะมีอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้นะคิดจะซื้อจะขายนะอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะอะไรต่างๆมีโอกาสซื้อง่ายขายคล่องนะมีโอกาสที่จะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะจะมีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายคุณจะมีเสน่ห์จะมีออร่านะจะมีแต่คนสนใจนะแล้วก็อยากจะเข้าหาคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้ชีวิตดีชีวิตปังในเดือนสิงหาคม โอเคเรียบร้อยแล้วนะธาตุไฟ ธาตุไฟนะคะสวัสดีทุกคนนะหมออาจจะไม่ได้ทักทุกคนแต่ว่าก็เห็นทุกคนอยู่เนาะนะคะต่อมาค่ะธาตุไฟแล้วชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีแล้วก็เลือดกรุ๊ป A อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมเอ่ยนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะแสดงตัวหน่อยพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีแล้วก็เลือดกรุ๊ป A นะคะ สิงห์นี่ธาตุไฟค่ะอ่านไปแล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้นะคะโอเคอยู่นะคะอยู่เนาะ คิ้วสวย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> คิ้วหมออ่ะโอเค ขอบคุณค่ะมังกรอยู่นะอยู่มิถุนยังค่ะเนาะเพิ่งเข้ามาเนาะตอนนี้กำลังจะเป็นธาตุดินนะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A พร้อมนะ ดูแบบไทยค่ะดูแบบไทยนะคะ โอเคเริ่มเลยนะคะดวงประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีแล้วก็เลือดกรุ๊ป A จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะขอ3แชร์ได้ไหมเอ่ยนะอีก3แชร์นะจะได้เริ่มอ่านเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักที่สุดนะช่วงนี้เนาะหมาซะแล้ว <laughs> หมอนะหมอมาเลทนิดนึงวันนี้นะสวัสดีรอบห้องน่ารักที่สุดคุณแอนนะโอเคอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A นะคะสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โห ต้องบอกเลยชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะคนที่เกิดวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A สิงหาคมนี้มีพลังมหาศาล สิงหาคมนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมี เขาเรียกว่าอาจจะมีบุญวาสนาบารมีค่อนข้างที่จะเด่นนะคะมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือว่ามีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ นะพลังบุญมาแล้วนะธาตุดินนะโอเคอ่ะต่อมาค่ะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสิงหาคมโอ้โห เซนส์จะแรงเซนส์จะดีนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกฝันคิดหวังสิ่งใดฝันสิ่งใดมีโอกาสได้ดังใจปรารถนานะ นะดูเหมือนคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างและดูเหมือนกับว่าสิ่งใดที่คุณฝันคุณปรารถนาคุณหวังไว้มีโอกาสจะสำเร็จผลเนอะต่อมาค่ะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A สิงหาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าชาวธาตุดินอำนาจวาสนาเด่นมากๆเลยนะในเดือนสิงหาคมอ่ะดูเหมือนจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอะไรบางอย่างอ่ะขอเพิ่มเติมอีกสัก2ใบนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณโอ้โห ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่ๆชาวธาตุดินนะในเดือนสิงหาคมมีความก้าวหน้าแน่ๆในชีวิตอ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โห จุดสูงสุดนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A นะคะในเดือนสิงหาคม 2566 ดูเหมือนชีวิตของคุณจะอยู่ในจุดที่สูงสุดมีโอกาสมีอำนาจวาสนาชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังมีโอกาสมากๆเลยนะคะ การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะได้ติดดาวติดยศติดตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูงมากอาจจะได้งานถ้าเป็นงานใหม่ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งสูงขึ้นถ้าเกิดว่าอยู่ที่เดิมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โปรเจกต์อะไรบางอย่างที่จะพิสูจน์ตัวตนของคุณทำให้คุณได้เลื่อนระดับเลื่อนขั้นหรือว่าเป็นที่ยอมรับนะคะส่วนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจทั่วไปต้องบอกเลยช่วงนี้เหมือนกับว่าธุรกิจของคุณจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะมีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตอ่ะได้อยู่ในจุดที่สูงอ่ะจุดสูงจุดใหญ่นะมีชื่อเสียงโด่งดังได้แจ้งเกิดนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะมีอำนาจวาสนาดีคือจะเติบโตเติบใหญ่มากๆเลยดูจากพลังงานตรงนี้นะสิ่งใดที่คุณฝันสิ่งใดที่คุณหวังอะไรที่คุณปรารถนามีโอกาสจะได้มาในสิงหาคมนะ ดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเลยที่จะประสบความสำเร็จนะเป็นจุดสูงสุดในชีวิตเลยชีวิตขาขึ้นนะชาวพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดวันจันทร์พฤหัสบดีและคนที่เลือดกรุ๊ป A นะคะในสิงหาคมนี้ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลย พลังงานความรักเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะโดดเด่นเพราะชีวิตดีนะพอชีวิตดีความสัมพันธ์ก็ดีความสัมพันธ์ดีชีวิตดีด้วย ดีรอบด้านจริงๆในสิงหาคมนี้ยินดีด้วยนะคะ โอเคโอเค ธาตุดินไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอเคต่อมาธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารแล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป B นะคะอยู่ไหมนะมิถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและเลือดกรุ๊ป B อยู่นะอยู่นะขอ4แชร์นะคะขอสาธุสาธุค่ะโอเค ธนูเหรอ ธนูเหมือนจะไปแล้วตอนต้นนะคะ ธนูเหมือนจะไปแล้วตอนต้นนะอันนี้เป็นธาตุลมเนาะมิถุนตุลกุมคนที่เกิดวันอังคารแล้วก็เลือดกรุ๊ปบีนะคะอยู่นะอยู่นะโอเคขอ4แชร์เนาะธาตุน้ำสุดท้ายธาตุน้ำรอก่อนนะรอจาก คิวนี้เนาะ <laughs> เพิ่งเข้ามาตอนนี้จะอ่าน กรุ๊ปธาตุลมเนาะธาตุลมในเดือนสิงหาคมนะคะโอเคอยู่พร้อมนะพร้อมนะอ่ะมาดูเดือนสิงหาคมกันค่ะนะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและชาวกรุ๊ป B นะคะในเดือนสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าช่วงเวลาสิงหาคมเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของใครหลายๆคนเลยนะหลายๆราศีหลายๆวันเกิดนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ชาวธาตุลมมีโอกาสมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีโอกาสที่จะ มีอำนาจวาสนาสูงเด่นนะดูจากพลังงานตรงนี้ใบแรกมาก็มีอำนาจเลยนะอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกในสิงหาคมโอ้โห โอ้โห ชาวธาตุลมนะต้องบอกเลยสิงหาคมนี้นะคะเหมือนว่าดวงของคุณมาเป็นจุดที่จะเป็นผู้กำอำนาจอะไรบางอย่างแล้วนะอยู่ในจุดที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ชาวธาตุลมนะต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายแต่คุณไม่เคยย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะลุยฝ่าฟันบากบั่นมากมายนะแล้วความพยายามความมุมานะความขยันหมั่นเพียรความไม่ยอมแพ้ของคุณนี่แหละทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าในสิงหาคมนี้นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณชาวธาตุลมโอ้โห ชาวธาตุลมชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะชาวธาตุลมชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะอะไรที่ติดขัดมันเหมือนกับว่าคุณขจัดไปหมดแล้วนะชีวิตกำลังจะ เจริญ เติบโตก้าวหน้าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะดูจากพลังงานตรงนี้สรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและคนที่เลือดกรุ๊ปบีนะ ดูเหมือนว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างมากนะเจอปัญหาอุปสรรคเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้บั่นทอนนะตัวเองมาก็เยอะแต่ต้องบอกว่าไม่ยอมแพ้นะมีความขยันหมั่นเพียรมีความมุมานะมีความพยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆของตัวเองอย่างเต็มที่นะเมื่อคุณมีความพยายามแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิงหาคมดูเหมือนชีวิตจะพลิกฟื้น นะชีวิตจะพลิกฟื้นจากที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆหรือจากที่ยังไม่ได้ริเริ่มอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ริเริ่มในสิงหาคมนี้นะดูเหมือนว่าคุณจะได้ริเริ่มหรือได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะ มีการวางแผนมีการคิดทบทวนบางสิ่งชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป สิงหาคมจะเป็นเดือนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ชีวิตของคุณจะสูงขึ้นมีอำนาจมีวาสนา มีโอกาสที่จะตัดสินใจเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจ มีอำนาจอยู่ในมือมากขึ้น ดูจากพลังงานตรงนี้สิงหาคมเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดวันอังคารและคนที่เลือดกรุ๊ปบีนะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตนะจากที่เจอปัญหาอุปสรรคมาชีวิตพลิกฟื้นพลิกผันนะได้คิดทบทวนได้พยายามได้เตรียมตัวได้วางแผนอะไรบางอย่างแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รับคำทำนายเนาะอ่ะ สุดท้ายแล้วชาวธาตุน้ำนะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์แล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป AB นะอยู่ไหมอยู่ไหมแสดงตัวหน่อยนะแสดงตัวหน่อยขอ1แชร์ได้ไหมคะ ขอ1แชร์นะคะสาธุสาธุนะคะมาแล้วนะกรกฎพฤหัสธาตุน้ำมาแล้วอยู่นะโอเคอยู่แล้วนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกเนาะโอเคอยู่ โอเค วันเสาร์ไปแล้วค่ะอยู่แล้วนะคะโอเคอ่ะเริ่มเลยละกันชาว ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคนที่เกิดในวันพุธวันศุกร์แล้วก็เลือด AB นะเลือดกรุ๊ป AB นะจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนสิงหาคม 2566อ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิขอดูพลังงานหน่อยสิ ว้าว ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะชาวธาตุน้ำดูเหมือนกับว่าชีวิตจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้านะมีโอกาสที่จะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นระดับผู้บริหารหรือได้จัดการอะไรบางอย่างในเดือนสิงหาอาจจะมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตคุณนะแต่ต้องบอกเลยจัดการได้เอาอยู่ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะสิงหาคมนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและคนที่เกิดในวันพุธศุกร์แล้วก็เลือดกรุ๊ป AB จะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะชาว ธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวัน พุธวันศุกร์และเลือดกรุ๊ป AB นะดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างได้มาคืออาจจะเสียอะไรบางอย่างแต่จะได้อะไรบางอย่างมาแทนขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะบอกจะสื่อสารอะไรกับคุณอ๋ออยู่จุดสูงสุดอีกแล้วอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยแสดงว่า ในเดือนสิงหาคมนี้น่าจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของความก้าวหน้าให้กับคุณนะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีก มีกุญแจชีวิตเกิดขึ้นดูเหมือนกับว่าในเดือนสิงหาคมน่าจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะชาวธาตุน้ำนะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยค่ะ เป้าหมายชัดเจนอ่ะสรุปรวมนิดนึงนะชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวันพุธวันศุกร์แล้วก็เลือดกรุ๊ป AB ในเดือนสิงหาคม 2566 นี้ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะมีช้อยส์มีทางเลือกอะไรบางอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแต่แน่นอนว่าคุณจะได้อะไรบางอย่างกลับคืนมานะคะในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะพบทางออกของชีวิตนะคุณจะเจอ แสงสว่างนะจากที่คุณอาจจะรู้สึกว่าปัญหาชีวิตมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะหาทางออกไม่ได้หาทางแก้ไม่ได้ไม่รู้จะไปทิศทางไหนไม่รู้จะไปทางไหนหรือคุณอาจจะเสียอะไรบางอย่างไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาสิงหาคมนี้คุณจะได้บางอย่างกลับคืนมานะเสียบางอย่างไปแต่จะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกลับคืนมาดูเหมือนกับว่าสิ่งที่จะได้กลับมาจะเป็นชีวิตที่ก้าวหน้านะที่จะมีโอกาสที่จะอยู่ในจุดที่สูงสุดหรือดีขึ้นนะคะจะพบทางออกทางแก้คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนในเดือนสิงหาคมมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะชีวิตจะได้พบกับทางออกชีวิตจะได้เจอกับ ความสำเร็จชีวิตจะได้เจอกับความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสิงหาคมนี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนที่เกิดในวันพุธวันศุกร์นะคะแล้วก็คนที่เลือดกรุ๊ป AB มีโอกาสว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการ พบทางออกของชีวิตพบโอกาสดีๆของชีวิตแล้วก็พาชีวิตไปสู่จุดที่สูงและยิ่งใหญ่ขึ้น ครบถ้วนนะครบถ้วนนะนะคะโอเคอ่ะ ดูหมอประจำขอบคุณนะคะน้อมรับคำทำนายเนาะน้อมรับคำทำนายนะคะ พิจิกกรุ๊ป A โอเคสาธุสาธุสาธุค่ะนะคะเนาะโอเคครบถ้วนทั้ง4ธาตุนะ4ธาตุเดี๋ยวหมอจะตัดคลิปสั้นๆลงอีกทีนึงนะคะรอดูเป็นคลิปได้เนาะนะคะ ใครที่ติดตามหมอแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามหน่อยนะคะโอเคอันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะคุณธิดานาคินนะโอเค เดี๋ยวหมอ6นาทีนี้นะคะจะดูฟรีให้นะคะแล้วก็อาจจะขอ move นะคะวันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะ แต่ก็จะมาไลฟ์มา topic นะมี topic ดีๆให้ทุกคนเสมอเนาะนะคะใครที่หมอไม่ได้อ่านดูไม่ทันอยากดูส่วนตัวทักข้อความส่วนตัวไปได้เนาะดูส่วนตัวจะมีค่าครูส่วนใครที่หมออ่านเรียบร้อยแล้วนะหรือยังไม่ได้อ่านแต่ว่าอยากดูฟรีเนาะก็รอดูแบบไลฟ์สดแบบนี้นะคะโอเคขอบคุณนะคะคุณแบทนะขอบคุณค่ะอ่ะ พิมพ์ชื่อพร้อมคำถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะดูให้5นาทีนี้นะคะแล้วก็จะฝากติดตามคุณหมอตลอดแต่เป็นครั้งแรกที่ทันไลฟ์ขอบคุณนะคะคุณ มามีแนนเหรอ โอเคคุณฮันนี่รักทางไกลเดือนหน้าจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาบ้างดูจากพลังงานมีเซอร์ไพรส์นะรักทางไกลนะดูเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเข้ามาให้กับคุณนะคุณหนิงการงานจะได้ทำงานไหม ได้ทำจ้าคุณฟิล เจเขาจะติดต่อมาไหมดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสติดต่อนะความรักความรู้สึกดีๆยังมีเนาะคุณแบทความรักกับคุณอนุชาช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างคิดถึงหรือหึงหวงไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีทั้งความคิดถึงมีทั้งความหึงหวงนะแต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกเนาะนะคะอาจจะมีลักษณะนี้นะคะ อ่ะคนไหนหมอไม่ได้อ่านส่งมาใหม่อีกทีนึงนะคะหมอขออนุญาตอ่านที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วกันเนาะนะคะคุณอางวันนี้สามีไปส่งไหมที่ร้านใหญ่ไหมไปส่งไหม ดูเขาเบื่อเบื่อเนาะแต่ถ้าถามว่าจะไปไหมก็ไปนะก็ไปตามหน้าที่นะคะโอเคคุณนุก31จะมีโชคลาภไหม50-50นะแต่ต้องบอกว่าโอกาสมีสูงอยู่เหมือนกันนะโอเค ขอบคุณค่ะคุณเจด้านะคุณด้าคนไกลที่เพิ่งเลิกนะคะคนไกลที่เพิ่งเลิกมันเลื่อนไปแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาจะมาหาคุณเพื่ออะไรนะเขาจะมาหาคุณเพื่ออะไรดูเหมือนยังอยากจะสานต่อเนาะโอเค นะ คุณมะลิธุรกิจที่ทำดีไหมธุรกิจที่ทำดูจากพลังงานดีนะดีนะธุรกิจที่ทำดูจะ สร้างประโยชน์อะไรบางอย่างให้ใครบางคนได้อยู่เนาะดูจากพลังงานตรงนี้คุณโยการเงินเป็นอย่างไร การเงินดีนะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะโอเคคุณหน่อยการงานจะได้งานที่สมัครไว้ไหมมีโอกาสได้จ้ะคุณแตงโมคุณชื่อแหลมจะกลับมาไหม ยังนิ่งๆทรงๆอยู่นะยัง50-50นะ แต่ก็มีโอกาสมีแนวโน้มอยู่เพราะดูเหมือนเขายังรักยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่คุณหนิงการเงินจะดีไหมใช่ไหม ดูจากพลังงานตรงนี้อดทนนิดนึงนะมีโอกาสที่จะดีขึ้นอยู่นะอดทนนิดนึงนะคะคุณยุ้ยนะคะ คนคุยเขาคิดยังไงกับคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้คุณคือความสดชื่นของเขาเนาะดูเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมีโอกาสพัฒนาอยู่ค่ะเนาะโอเค คุณกิฟต์การเงินจะมีโชคลาภไหมโชคลาภดูจากพลังงานเอามีนะมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่ค่ะเนาะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะโอเค อีก2 นาทีนะ คุณติ๋มแฟนคุณมีคนอื่นหรือเปล่า ไพ่ไม่ขึ้นพลังงานของคนอื่นนะคะดูจากพลังงานตรงนี้น่าจะไม่ได้มีเนาะเขาดูเขาก็มีการวางตัวที่ดีอยู่เนาะโอเคคุณคิมชีวิตครอบครัวอบอุ่นไหมดูจากพลังงานตรงนี้มันก็มีทั้งภาวะที่ happy มีภาวะที่ไม่สบายใจนะ มันมีปนๆกันไปสุขทุกข์เป็นของคู่กันก็พยายามโฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้มันก็จะอบอุ่นกันอย่างนี้เนาะ คุณนนท์เขาน้อยคุณนิดคุณนนท์เขาน้อยใจคุณไม้ใช่ไหมน้อยใจไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีบ้างที่รู้สึกน้อยใจแต่ก็พยายามเข้าใจนะมีความเข้าใจมากกว่าคุณไม้นะ กับคุณแอนจะได้เป็นแฟนกันไหมมีโอกาสได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าอ่ะมีโอกาสจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าเนี่ยนะบนไว้หรือเปล่า นะสวัสดีทุกคนนะคะอ่ะ1 นาทีสุดท้ายนะคะโอเค คุณแบมเจ้าที่บ้านเลขที่ 81/1 เนี่ยท่านได้รับบุญที่ทำไหมใช่ไหม ได้รับค่ะนะ ได้รับค่ะดูจากพลังงานเขาก็ขอบคุณเนาะนะคะขอบคุณนะคะมีความรู้สึกขอบคุณขอบใจขอพระทัย thank you <laughs> เนาะโอเคคุณอ๋อยการเงินเป็นอย่างไรการเงินดูจากพลังงานกำลังจะดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะดูมีโอกาสดีขึ้นมากด้วยนะเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นเนาะคุณวันเปิดร้านค้าขายจะดีไหมเปิดร้านค้าขายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าดีไหมมันก็จะค่อยๆเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าอยู่นะคุณหน่อยปีนี้มีโอกาสรวยหรือเปล่าปีนี้มีโอกาสรวยไหมอ่ะรวยสิจ้าที่รักนะยิ่งขยันยิ่งรวยเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะ เป็น2คนสุดท้ายแล้วกันนะคุณแนนเรื่องที่มัน เพิ่งเกิดขึ้นเขารู้สึกอย่างไรบ้างเขารู้สึกอย่างไรคนคนนั้นรู้สึกอย่างไรดูจากพลังงานดูเหน็ดเหนื่อยดูมีความกังวลใจนะแต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะโอเคสุดท้ายค่ะสุดท้ายคุณมอเตอร์คนคุยชื่อแหน่ใช่ไหม คนคุยชื่อแหน่เขามีใจให้คุณไหมใช่ไหม มีใจไหมมีใจสิจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้มีใจนะมีใจแต่ก็ยังอยากดูกันไปก่อนเนาะโอเคขอโทษจริงๆอาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนนะคะเวลามีจำกัดเนาะแต่ว่าใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะก็ทักข้อความมาส่วนตัวดูได้นะส่วนใครที่ อยากจะดูแบบฟรีนะรอไลฟ์สดนะหมอไลฟ์ทุกวันแล้วก็ เวลาดูส่วนตัวจะไม่ได้ดูเร็วๆแบบนี้นะคะจะดูละเอียดกว่านี้นะคะอันนี้เป็นแบบฟรีเนาะแล้วก็เป็นแบบเร็วๆพยายามจะอ่านให้ได้เยอะที่สุดจะได้มีโอกาสกันทั่วถึงเนาะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเดี๋ยวก็จะหยุดยาวกันแล้วเนาะนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการทักทายขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกหัวใจขอบคุณทุกของขวัญนะคะที่มอบให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆทำไลฟ์ดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ happy มีความสุขแล้วก็มีความสุขในวันนี้และวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงแล้วก็ใครที่อยากจะมาเจอ <laughs> นะก็เจอได้ที่ไลฟ์นะคะหมอจะพยายามไลฟ์ทุกวันละกันเนาะโอเคขอบคุณนะคะใครอยากดูส่วนตัวทักข้อความมานะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย